ครับก็เรื่องของเรื่องก็อย่างที่บอกนะครับว่าเหตุเกิดจากการ ที่เราบ่นแล้วก็คือจริงๆอ่ะผมทานวิตามินของเขาอยู่แล้ว นะครับก็ทานมาเพราะว่าเขาก็จัดมาให้ผมทานก็ทานไปก็บ่นเรื่องปวดเมื่อยนี่แหละนะครับก็เป็นอย่างเงี้ย เดี๋ยวผมเขาก็เห็นเดี๋ยวผมไปนวดเดี๋ยวไปนวดบางทีนั่งอยู่คุยกันแป๊บเดี๋ยวไปนวดก่อนเดี๋ยวกลับมาอะไรเงี้ย นะครับพอดีทางผู้บริหารเขาก็บอกเฮ้ยเนี่ยมีมาใหม่จากไต้หวันมันเป็นสูตรยาสมุนไพร แล้วก็ดังมากที่ไต้หวัน ผลิตจากโรงงานที่ คือฟามิก้าเนี่ยผลิตที่ไต้หวันนะฮะไม่ได้ผลิตในประเทศไทยแล้วก็ผลิตโรงงานเนี่ยโรงงานผลิต ที่เราใช้เนี่ยเป็นโรงงานใหญ่อันดับ2ของไต้หวัน นะครับแล้วเขาก็เอาสูตร สมุนไพร ของไต้สมัยก่อนเนี่ยมาใช้กับการใช้ไฮโดรเจล นะครับในการเป็นตัวนำให้สมุนไพรเนี่ยซึมเข้าไปในกล้ามเนื้อได้เร็วขึ้น ก็เอามาใช้ครับใช้อยู่ได้ประมาณสัก 3-4 วันมันก็ดีขึ้น แล้วก็หลังจากนั้นก็โอเคจากร้อนก็สลับกันถ้าปวดมากก็จะเป็น ร้อนหลังๆนี่แปะเย็นเพราะไม่ค่อยปวดแล้วคือ เรา ค่อยๆบำบัดค่อยๆดูแลตัวเองดีๆเนี่ยบางทีก็ไม่ถึงมือหมอเพราะว่าเราเคยไปตรวจมาก่อนอันนี้ต้องฝากก่อนนะครับตรวจหมอก่อน นะครับว่าเราเป็นอะไรมากไหมเพราะอาการปวดกล้ามเนื้อต่างๆเนี่ยบางทีถ้ามันเป็นอักเสบมากๆเนี่ยอะไรก็ไม่ได้ต้องรักษาทางการแพทย์อย่างเดียวแต่ว่าถ้าเล็กๆน้อยๆมันเมื่อยมันอะไรอย่างเงี้ยนะครับมาเลยผมแนะนำฟามิก้าเลยรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับถ้าปวดนานแล้วเรื้อรังก็ให้ใช้สูตร warm นะครับสูตรอุ่นของเรา ถ้า พอมันดีขึ้นมีเมื่อยนิดๆหน่อยๆก็ใช้สูตรเย็นครับ คือไม่ใช่ผมคนเดียวที่บ้านผมก็ติดใจกันหมดแล้วคุณพ่อคุณแม่ติดกันหมดแล้วนะครับเพราะว่าหนึ่งกลิ่นเขาเนี่ยที่ผมชอบที่สุดกลิ่นไม่แรง กลิ่นไม่แรงเลยสมมติว่าผมใส่สูทไปออกงานแล้วผมเมื่อยขึ้นมาเนี่ยผมแปะไว้เวลาผมเดินผ่านใครจะไม่มีใครเอะใจว่า ติดเคยนึกออกไหมบางทีติดไปบางตัวเราติดไปเมื่อก่อนอ่ะกลิ่นมันเป็นน้ำมันเลย กลิ่นมันเป็น กลิ่นเหมือนยาหม่องอ่ะเหมือนคนทายาหม่องมาเลยอย่างเงี้ยเราก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยอันเนี้ยเวลาปวดบางทีไม่กล้าติดไปออกงานอย่างเงี้ยแต่อันนี้เราติดได้เลยติดเมื่อไหร่ก็ได้อะเมื่อยเมื่อไหร่ปวดเมื่อไหร่เราก็ติดเข้าไปแล้วนอนเนี่ยเวลานอนกลับกลายเป็นว่ากลิ่นเขาอ่ะมันเป็นอโรมานิดๆคือมันอาจจะเป็นเพราะสมุนไพรจีนแหละเวลาคนที่ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อเนี่ยวิธีรักษาที่ดีที่สุดอีกวิธีหนึ่งคือการพักผ่อนเยอะๆนะครับนอกจากบำบัดทานยาแล้วก็ต้องนอนเยอะๆมันจะช่วยเรื่องทำให้กล้ามเนื้อเรามันกลับมาสู่ปกติเร็วขึ้นใช่ไหม เวลาเราแปะเนี่ยปกติถ้ามันฉุนมากหรือมันร้อนมากเนี่ยมันนอนไม่หลับ อันเนี้ยกลิ่นเขาสบายมากแล้วเราก็มีความรู้สึกว่าเวลาเรานอนมันก็ไปเลยไม่มีความรู้สึกก็เช้าตื่นมาก็ สบายๆแล้ว8ชั่วโมงไม่มีหลุด คือบางตัวเหมือนแน่น นะแต่แปะแล้วหลุดตอนเช้าคือย่นเป็นแบบไม่เป็นทรงเลยกับบางตัวเนี่ยลอกมาทีหนังแทบหลุด คือมันเจ็บอันนี้ความพอดีมีแต่ว่าไม่ใช่แบบลอกมาขนไม่หลุดนะไม่เป็นไปไม่ได้นะมันแน่นแน่นจริงก็ต้องมีบ้างแต่ไม่เจ็บไม่ได้แบบเจ็บขนาดแบบบางตัวที่เหนียวมากๆอย่างนี้ไม่ใช่ นะครับ ร้านขายยาเลยนะครับหนทางในการซื้อฟามิก้าของเรา ร้านขายยาอย่างเดียวนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนนี้ไปถึงร้านขายยาชั้นนำทั้งหมดแล้วนะครับก็อยากฝากเอาไว้ให้เปิดใจนิดนึงบางคนติดยึดบางคนติดยึด ก็อย่างผมก็เคยติดยึด แต่เมื่อเพื่อนให้ลองผมก็ลองนะครับแล้วก็ผมก็ผ่านพ้นตรงนั้นมาได้ว่าเฮ้ยเราลองเปิดใจดูบางสิ่งบางอย่าง บางที มันต้องปรับกันบ้างคือหมายความว่าเดิมอย่างเดียวกับเดิมผสมเทคโนโลยีถ้าเราเอามา mix กันได้เนี่ย เก่าๆใหม่ๆมันดีนะครับผมว่ามันดีมันไม่ได้มีอะไรที่ผิดเพี้ยนไปเลยนะครับก็อย่างที่บอกว่าฟามิก้าเรามี เฉพาะแผ่น warm นะครับสำหรับคนที่ต้องการ การซึมของตัวยานะครับเร็ว ใช้แบบ warm นะครับแนะนำเลยแบบ warm เพราะเขามี hydrogel มันจะเป็นตัวนำนะครับยาสมุนไพรทั้งหมด ในแผ่น ยาของฟามิก้าเนี่ยเข้าสู่ผ่านผิวหนังไปสู่กล้ามเนื้อได้เร็วมาก นะครับเพราะฉะนั้นฝากตรงนี้ไว้เลยนะครับเปิดใจให้เรานิดนึงแล้วก็ผม เป็นคนไม่โกหกใครอยู่แล้วนะครับคือใช้ก็ใช้ไม่ใช้ก็บอกไม่ใช้และอะไรที่มันไม่ใช้ผมก็ไม่กล้ามาโฆษณาเพราะว่าเกิดมันไม่ดีจริงคนเข้ามาด่าผมอีกนะครับเพราะฉะนั้นอันเนี้ยผมใช้ก่อนแล้วผมมั่นใจผมก็กล้าพูดว่าฟามิก้าเขาดีจริง
นีโน่เพิ่งออกจากโรงพยาบาลมาใช่ไหมคะ
ใช่ครับหอรับประทานครับ
มันสถานการณ์ตอนนั้นคืออะไรยังไงคะทำไมเราถึงต้อง
คือไม่มีอะไรคือพี่ไอติดต่อกันประมาณ2อาทิตย์ ใช่ไหมแล้วก็เนี่ยได้ฟามิก้าช่วยไว้คือไอจนเจ็บกล้ามเนื้อ2เส้นเนี้ย เจ็บก็ต้องแปะแปะนอนกลับมาทำงานก็แปะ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 แล้วมันไม่เลิกไอ คือไม่เลิกไอสักทีแล้วก็เฮ้ยไม่ไหวแล้วคือทีแรกอะในใจคิดว่าสงสัยจะเป็นถุงลมโป่งพอง ก็ไปเลยว่าวันนั้นทำงานเสร็จไปเลยไปหาหมอ ก็เขาก็เช็คหมดโดนกักตัว1คืนโชคดีที่ไปตอนกลางคืนเพราะว่าก็วันนั้นถ่ายมาสเตอร์คีเสร็จ5 ทุ่ม ก็ไปถึงโรงพยาบาลก็5 ทุ่มกว่า เขาก็จับเราแยกเพราะมีอาการไอก็ไปตรวจโควิด ตรวจโควิดเขาก็กักบริเวณเลยเข้าไปอาคารที่ไม่ให้ใครเยี่ยมเอารถพยาบาลรับจากตึกหนึ่งไปตึกหนึ่งแล้วก็ไปอยู่ในนั้นแล้วพอดีวันนั้นน่ะมันมีเขาเรียกว่ากะที่เขาตรวจโควิดมาพอดีตอนเที่ยงคืนเพราะฉะนั้นผลออกมาประมาณตี 2พี่ก็รู้แล้วพี่ไม่เป็นเช้าพี่ก็เลยได้ย้ายออกมานะครับอันนี้ก็คืออาการส่วนตัวเป็นโรคที่ ต้องดูแลตัวเองหน่อยนะครับถามว่าดูแลตัวเองไหมเป็นคนดูแลตัวเองแต่เราเป็นคนเลี้ยงแมวเลี้ยงหมาครับมันก็ยากแก่การที่เราจะทิ้งเขาอะแต่ตอนนี้ก็พยายามคือเอา สร้างบ้านให้หมาหลังหนึ่งข้างนอกบ้าน กำลังทำโรงแรมแมวให้แมวไปอยู่ด้วยกัน คือใช่มันอยู่ในบ้านยังไงมันก็แก้อาการนี้ไม่ได้ถูกไหมเพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูแลตัวเอง ก็เลยก็กลายเป็นการลงทุนไปอีก
ถึงระดับดูเลย
ไปก็เอาก็ทิ้งเขาไม่ได้อยู่ดีทิ้งเขาไม่ได้อยู่ดีก็ทำมันไปเลย
คือเหมือนเป็นโรคประจำตัวของเรา
คือมันเริ่มจากภูมิแพ้แล้วมันมาหนักตอน2 เดือนที่แล้วที่ PM เข้า
อ๋อก็คือเจอฝุ่น
นะครับเพราะฉะนั้นจริงๆเนี่ยอย่างที่บอกนะครับที่ใส่หน้ากากใส่อะไรกันเนี่ยนะครับก็เป็นเรื่องที่ดี ผมว่าในอนาคตน่ะถึงแม้ว่าจะมีโควิดหรือไม่มีโควิดอ่ะผมก็ใส่กันเถอะ เพราะเราก็ไม่รู้อีกว่าโควิดจะกลายพันธุ์ไหมไวรัสใหม่จะมาอีกไหมกับ2 PM 2.5 มันมีโลหะหนักอยู่ในอากาศด้วยเพราะฉะนั้นตัวนี้มันเข้าไปในเลือดเรา เพราะฉะนั้นผมว่าทางที่ดีที่สุดเราก็ใส่หน้ากากกันไว้นะครับหน้ากากที่ได้มาตรฐานหน่อยนะก็เลือกกันอันนี้ก็เป็นการดูแลสุขภาพของตัวเองที่ดีที่สุดอย่าเลิกใส่เลยผมว่านะถ้าว่างจำเป็นก็ ใส่ไปถ้าไม่จำเป็นก็ค่อยถอดหรือถ้าจำเป็นที่ต้องเปิดหน้าเปิดตาพูดก็ค่อยถอดแต่ว่าแนะนำให้ใส่เพราะแม้กระทั่งในสตูดิโอเนี่ยอย่างสตูดิโอของ Thunder เนี่ยมัน27 ปี 27 ปีในสตูเนี่ยฝุ่นเยอะมากโดยที่เราไม่รู้เรื่องเลย พอเขาจะ clean up ทีก็5 ปี 6 ปีฝุ่นเยอะมาก แล้วเนี่ยมันเกิดอาการอย่างเนี้ยมันก็เกิดจากสถานที่ที่เราไปอยู่ทำงานนี่แหละ เพราะฉะนั้นถึงบอกว่าทุกอย่างต้องระมัดระวัง นะแล้วผมเป็นภูมิแพ้อยู่แล้วไงก็เลยเป็นหอบหืดได้ง่าย
จริงอย่างตอนที่แบบคุณหมอว่าให้เข้าตรวจเรื่องโควิดตอนนั้นกังวลไหมพี่
จริงๆถามว่ากังวลไหมไม่กังวลนะไม่ค่อยกังวลเพราะว่าเราเป็นคนระวังตัว นะครับแต่ถ้าพลาดมาก็ต้องยอมรับ คือน้องนึกออกไหมว่ามันเป็นอะไรที่เราไม่รู้ได้เลยว่าตรงไหนจุดไหนเราเผลอตัวเมื่อไหร่ คนที่เขามีเชื้ออยู่เขามาไอมาจามทิ้งไว้ตรงไหนมือเราไปแตะเราเผลอมาขยี้ตาเขาถึงบอกให้ล้างมือกันบ่อยๆเพราะว่าเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยที่มันติดเยอะที่สุดมันไม่ใช่น้ำลายเพราะตอนนี้คนมันกัดกัน ไอ้ที่ติดส่วนใหญ่คือขยี้ตาสัมผัส นะเอาเข้าปากเข้าจมูก แล้วคนไทยอ่ะเดี๋ยวเผลอแคะหูเดี๋ยวเผลอแคะขี้มูกเดี๋ยวเผลอขยี้ตาเพราะฝุ่นเรามันเยอะอยู่แล้วไง อะไรเข้าตาปั๊บก่อนอื่นเลยขยี้ก่อนอย่างเงี้ย ไอ้การแตะการสัมผัสอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นล้างมือบ่อยๆ ไอ้เจลที่เป็นหลอดที่เป็นเล็กๆพกติดตัวไว้ล้างมือบ่อยๆบางทีนะนึกขึ้นได้ก็บีบล้างขึ้นรถก็ พวงมาลัยก็ลูบๆไว้ก่อน
พอเกิดแบบนี้ขึ้นหลังจากนี้ panic ขึ้นไหมครับเวลาจะต้องออกไปไหนทำงานที่ไหน
เราระวังคือเป็นคนระวังตัวตั้งแต่เชื้อโควิดยังไม่ค่อยระบาดในประเทศไทยนะ พอพูดมาเราก็กลัวแล้วเพราะว่าตอนนั้นมันเป็นเชื้ออะไรที่เราไม่รู้เลยเหมือนกัน ก็กลัวมันก็เหมือนกับคนที่กลัวเอดส์สมัยแรกๆอ่ะ นึกออกไหมมันระวังหมดอ่ะอะไรที่เราไม่เคยระวังเราก็ต้องระวังก็กลัวไปหมด อันนี้ก็เหมือนกันเหมือนกับเป็นโรคใหม่ เราก็ต้องคอยระวัง
ดูแลตัวเองมากขึ้น
แล้วเนี่ยเห็นไหมมันกลายพันธุ์แล้วคราวที่แล้วเรามีเชื้อมาสารพัดเชื้อแล้วนะเชื้อไวรัสเนี่ยแล้วมันก็เปลี่ยนยี่ห้อมาเรื่อยเลย เพราะฉะนั้นในอนาคตเราก็ต้องเตรียมรับมือเราต้องเจอมันอีกเพราะฉะนั้นการดูแลสุขภาพการป้องกันตัวเอง ผมว่าเป็นเรื่องสำคัญ การรักษาเนี่ยผมว่า มันเป็นปลายเหตุละป้องกันเนี่ยสำคัญที่สุด ผมก็เชื่อมั่นนะว่าคนไทยหลายๆคนเป็นแบบผมแล้วล่ะก็ยังคงในอนาคตก็ยังคงใส่ หน้ากากอนามัยเพื่อป้องกันตรงนี้กันต่อ
หลายคนก็ยังบอกว่าพี่นีโน่ก็ยังแบบหุ่นดี
เออยังดูดีอยู่เลย
พยายามก็โชคดีว่าเราเป็นคนออกกำลังกายหนักไม่ได้เพราะเป็นหอบหืด มันก็ใช้วิธีการออกกำลังกายเบาๆได้เท่านั้นว่ายน้ำเดิน ตีแบดก็ตีคู่ตีอะไรอย่างเงี้ยนะครับเบาๆคือเป็นคนออกกำลังกายไม่หนักแล้วเดี๋ยวนี้คือเป็นให้มันให้หัวใจมันทำงานเท่านั้นเองให้หัวใจให้กล้ามเนื้อมันทำงานแต่ไม่หนัก คือให้ไปวิ่งกับพี่ตูนอย่างเงี้ยกิโลนึงก็หงายท้องตายไปแล้วเดี๋ยวนี้มันไม่มีแรงแล้วล่ะ
เออ
ใช่ไหมแล้วมันหนักเกินไปสำหรับชีวิตเราแล้วเราก็มีอยู่พักหนึ่งคือ กินเที่ยวอย่างเดียวเลยกินเที่ยวทำงานกินเที่ยวทำงานมา 7-8 ปีไม่ได้ออกกำลังเลย ถ้ากลับไปออกกำลังกายหนักๆเนี่ยบางที หัวใจเราอาจจะทำงานมากเกินไปก็ได้นะเพราะฉะนั้น ผมก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆค่อยๆฝึกเนี่ยอย่างผมพยายามจะเดินให้ได้วันละ 19,000 ทุกวัน
อ๋อเป็นแบบ
ครับ
มีแบบเครื่องคุณหมออะไรอย่างนี้บ้างไหมคะแบบส่ง
ถ้าศัลยกรรมไม่มีแต่ว่าถ้าทำ anti aging เคยทำมาครั้งหนึ่งเมื่อสัก 4-5 ปีที่แล้ว
เป็นอะไรยังไงอะคะ
anti aging ก็จะเป็นการตรวจเลือดกับน้ำลายทั้งหมดแล้วก็ไปเช็คโครโมโซมเช็คโครโมโซมเช็คยีนเรา ว่า เรามียีนมีโครโมโซมดีเด่นด้อยอะไรตรงไหน นะครับหลังจากนั้นก็จะใช้ วิตามินที่สามารถช่วยเหมาะสมกับเลือดเหมาะสมกับตัวเราในการดูแลสุขภาพ นะครับก็ทีแรกก็เป็นปรุงมาเอง หลังๆก็ ดู ลักษณะของวิตามินที่เราทาน
เออ
ก็ ก็เจอสดิ่งคุณเปรี้ยวไง ก็เลยได้วิตามินมากินอีก
เออเออ
เราก็ทอนมาได้อีก
อืม
ทอนค่าใช้จ่ายมาได้อีก
เออ
เพราะว่าถ้าเป็นของกลุ่มของหมอทำไม่ได้แพงครับ รับยาที50,000 50,000เนี่ยไม่ไหว
แสดงว่าหล่อแบบไม่ต้องพึ่งมีดหมอเนาะ
คือจริงๆหลังๆมันจะรู้เองนะผมเชื่อมั่นว่าถ้าใครรู้ตัวเองนะ
เออ
มันจะรู้ว่าตัวเองมันเหมือนเอาโทษนะอย่าไม่ได้เทียบกับสัตว์นะแต่จะเทียบกับสัตว์ ลิงเสือแมวเนี่ยเวลามันไม่สบายหรือแม้กระทั่งหมามันจะรู้เองว่ามันต้องกินอะไร
เออ
ลิงเนี่ยถ้าเราสังเกตมันจะไปมันไม่สบายปกติมันไม่กินมันก็จะไปเด็ดใบไม้มากินเพราะมันเหมือนกับร่างกายมัน เพลียหรืออะไรอย่างเงี้ยผมเชื่อมั่นว่าถ้าคนดูแลตัวเองเยอะๆเข้าอ่ะมันจะรู้ทันทีว่าเราร่างกายเราต้องการอะไร
อืม
แต่ในยุคนี้คนก็แบบว่าเออศัลยกรรมคืออย่างพี่โน่เคยแบบ
เออ ดู
ไม่มีเลย
ดูแบบ ยังเป๊ะๆอยู่เลยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีเลยให้ขยำหน้าพี่ได้เลย
ที่แบบ
ไม่มีฉีดไม่มีอะไรเลย คือพี่ไม่คิดนะพี่ชอบสุดคือพี่หนิงนิรุต
เออ
พี่หนิงนี่ไอดอลพี่เลยบอกว่าถ้าพี่จะเหี่ยวพี่จะแก่พี่ขอเหี่ยวแก่แบบพี่หนิง
เออ
ถ้าพี่จะเหี่ยวพี่จะแก่พี่ขอเป็นริชาร์ดเกียร์
เออ
แบบไม่รู้ดิพี่ว่าเขาตามวัยอ่ะ
อืม
แก่ก็หล่อได้
เออ
นะผมเชื่อมั่นว่าแก่ก็หล่อได้
ถึงกับแอนตี้
อ๋อไม่ล่ะครับไม่ล่ะครับถ้าโอเคถ้าไปมีอุบัติเหตุหักเหิกอะไรเงี้ยต้องทำแต่ว่าถ้าสมมุติว่ามันเป็นอย่างนี้ก็ปล่อยมันเป็นไปตามวัย
จริงๆอย่างกรณีมันก็มีแบบดารารุ่นใหญ่หลายคนแบบว่าถูกเสนอให้ไปแบบ makeover ยกเครื่องหน้าใหม่อย่างเรามีเคยมีคนมาเสนอ
ศัลยกรรมอ๋อไอ้หน้านี่ไม่เคยดูดไขมันมาหนนึง
อ๋อ
เคยดูดไขมันคุณปุ้ยพี่มนต์วันพาไปดูด เจ็บไป2 วัน เจ็บไป2 วัน เข็ดไหมมันไม่เอาให้ดูดอีกก็ไม่ดูดแล้วนะครับแต่ว่ามันก็พยายามดูแลตัวเองที่บอกอะหลังจากดูดเสร็จเราก็ต้องดูแลตัวเองไม่งั้นมันก็กลับมาใหม่ ทุกอย่างครับถ้าไม่ดูแลตัวเองมันก็จะกลับมาใหม่
อืม
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูแลตัวเองหอบหืดเป็นแล้วมันก็ไม่หายหรอกแต่เราก็ดูแลตัวเอง
อืม
ภูมิแพ้เป็นมันก็ไม่หายเราก็ต้องดูแลตัวเองไม่มีอะไรเนี่ยเท่ากับการดูแลตัวเองกับการ ป้องกัน นะไอ้รักษามันเป็นทีหลังคือสุดวิสัยแล้วคือมันป่วยจริงๆค่อยรักษา นะครับ พยายามดูแลตัวเองให้มากที่สุดอันนั้นนะผมว่าเป็นเรื่องสำคัญแม้กระทั่งอย่างเราวัย50 กว่าเนี่ยเดี๋ยวนี้เมื่อก่อนไม่เคยคิดเดี๋ยวนี้ห้องน้ำนี่ติดราวจับ ติดทุกอย่างหมด
เออ save ไว้ก่อน
มี ไอ้หวอดึง สัญญาณเตือนภัยดึง เพราะอยู่คนเดียวไง ดึงอย่างน้อยข้างบ้านมันได้ยินแล้ว นึกออกไหมล้มไปในห้องน้ำอะไรก็ได้คืออย่าประมาทกับชีวิต เพราะมันมีทุกวินาทีที่มันไปได้ตลอดเวลา อย่างล่าสุดก็มีผู้ใหญ่ท่านหนึ่งที่เรานับถืออายุเท่าๆกัน ก็เนี่ย เลือดข้นไปบล็อกหลอดหัวใจอะครับ หัวใจ ไม่ทำงาน ล้อรถไปชน เนี่ยท่านเพิ่งเสียชีวิตไปเนี่ยเดี๋ยววันนี้ก็จะไปงานท่านเหมือนกัน นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างคือเช็คร่างกายอันนี้สำคัญนะ ถ้าไหวนะ ลองหาหนทาง เดี๋ยวนี้มันจะมีแคมเปญตามโรงพยาบาลต่างๆ เนี่ย บางทีก็ให้มาแบบราคาพิเศษอะไรก็แล้วแต่ประกันบางตัวให้เช็คร่างกายได้ด้วย นะครับหนึ่งประกันชีวิตสำคัญนะครับ ประกันสังคมอะไรก็แล้วแต่ทำไว้นะครับถ้ามี นะเพราะว่าถึงเวลาที่เราเจ็บป่วยมันได้ใช้ ดูแลตัวเองให้ดีนะครับ เนี่ย พวกหลอดเลือดพวกอะไรมันไม่รู้จะเกิดเมื่อไหร่ ก็ดูเป็นคนแข็งแรงดีมันก็ไปได้ นะครับ นักฟุตบอลตายคาสนาม เล่นกีฬา นะฝากไว้ครับมันไม่มีอะไรแน่นอน ดูแลตัวเองกันครับ ฝาก Pharmica ด้วยครับ